คลิปเอาให้หมด เอาให้จบในม้วนเดียว
มีโซฟาหนึ่งตัว
พอดีเลยเนี่ยมีจ่ายค่าส่วนกลางกับโควิด
เดี๋ยวคือแบงก์อะเสนอขายผมเป็นล็อต
อ๋อ
ล็อตหนึ่งหลายสิบห้องตอนนี้เวลาผมซื้อเนี่ย ผมมันจะบังคับให้แบงก์อะนำค่าส่วนกลางกับนิติก่อน
อ๋อโอเคของรู้แล้ว
เพราะ ถ้าผมซื้อก่อน
เยอะนะของพี่เมื่อวาน
ถ้าผมซื้อก่อนบางทีกว่านิติที่กว่าแบงก์จะจ่ายนิติช้า
ใช่ใช่
ผมก็จะแบบว่าโอเคว่างทำเช็คออกจากนิติก่อน
อ่าใช่เราต้องอย่างนั้นเพราะว่าช่วงนี้มันค้างแหละอืม
ใช่เดี๋ยวจดยอดให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่คุยพี่ยอดก่อนแล้วทำยอดดู
มันจะมียอดของปีนี้ค่ะเพราะยอดของปีนี้มันยังไม่มาไง
นะ เอาถึงปัจจุบันเลยเพราะ
ปัจจุบันน่าจะประมาณ15,000ค่ะไม่เกิน15,000เนี้ย
โอเค ก็เดี๋ยวผมขอนำบัตรนิติไว้ชื่อพี่ไว้เพราะ
หนูไม่มีนามบัตรแล้ว
ไม่เป็นไรจดไว้ เพราะต้องให้แบงค์โทรมา
ถ้ายังไงพี่มาพี่ก็ต้องเจอหนูอยู่แล้วแหละ
เพราะเดี๋ยวต้องให้แบงค์โทรมา confirm กับนิติว่าเขาจะทำยอดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ
มีคนซื้อแล้วนะคนซื้อชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับนิติก็จะที่แบงค์จะโทรมาเคลียร์ให้
อืม อ๋อนี่คือหนู
ขึ้นที่เจ้าที่เป็นนักลงทุนธนาคาร
อ๋อ
ที่ซื้อเมื่อกี้นี้ ที่ซื้อ
อืมปล่อยเช่าหมดเลยเหรอคะพี่
ขาย
อ๋อ
พี่ซื้อมาก็ขายต่อ
มันได้กำไร
โอ้ย
ช่วงนี้เงียบไหม
ห้องหนึ่ง50,000 แสนนึงก็เอาแล้ว
หนูว่าก็โอเคนะ
ผ่านมืออ่ะ
อืม